วันนี้แจ็คจะมาทำทะเลทอดชีสยืดสำหรับใครที่ชอบทานหอยทอดทะเลทอดเนี่ยควรดูคลิปนี้แล้วแชร์เก็บไว้ได้เลยนะครับ แจ็คใช้เป็นแป้งหอยทอดของหมีคู่ดาวถุงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะทำแบบนุ่มหรือทำแบบกรอบก็อร่อยทั้งสองแบบควรจะมีติดบ้านติดร้านไว้นะครับแจ็คแนะนำเลยสะดวกมากๆอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะว่าแป้งเนี่ยปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนการผสมแป้งก็ง่ายๆครับ ตักแป้งหอยทอดหมีคู่ดาวลงไปห้าช้อนโต๊ะ ตักพูนๆได้เลยนะครับ แล้วเติมน้ำเย็นลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช้ตะกร้อมือครับคนให้แป้งละลาย ตอนนี้แป้งละลายดีแล้วนะครับละลายง่ายมาก ทีนี้ให้เราพักแป้งทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาสิบนาที ครบสิบนาทีแล้วเตรียมลงกระทะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวแจ็คจะผัดถั่วงอกก่อนนะครับตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางได้เลยนะครับน้ำมันพืชใส่ลงไปเล็กน้อยครับ พอกระทะร้อนแล้วใส่ถั่วงอกลงไปหนึ่งกำมือครับ ต้นหอมผักชีเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับเล็กน้อย ให้ถั่วงอกมีรสชาติ พริกไทยอีกนิดหน่อยครับ ผัดแป๊บเดียวก็พอนะครับสำหรับถั่วงอก ให้พอสะดุ้งความร้อน เนี่ยครับผัดแป๊บเดียวแค่นี้ตักขึ้นได้เลย ใส่จานพักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ให้เราตั้งกระทะไปเดิมเลยครับใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวแจ็คจะรวนพวกอาหารทะเลก่อนเริ่มจากกุ้งครับสี่ตัว ไว้หัวไว้หางนะครับผ่าหลังดึงเส้นดำออกหอยแมงภู่ครับห้าสิบกรัม หมึกครับห้าสิบกรัม รวนของทะเลในกระทะก่อนนะครับ ตอนนี้กุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับแจ็คจะหยอดน้ำมันเพิ่มอีกเล็กน้อย พอกระทะน้ำมันร้อนขึ้นมาแบบนี้แล้วเทแป้งที่เราผสมไว้ลงไปครับ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆ แล้วให้เราตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองครับ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะเกลี่ยเกลี่ยกระจายไข่ครับ แจ็คจะไม่คนละ นี่กระจายกระจายแบบนี้ พอแป้งด้านล่างเซ็ตตัวเนี่ยแจ็คก็จะเริ่มฉีกนะครับ ฉีกได้เลย แล้วก็กลับด้านครับนี่ อื้อหือ อย่างที่บอกนะครับ แป้งหอยทอดของหมีคู่ดาว จะทานแบบกรอบหรือทานแบบนุ่มอร่อยทั้งสองแบบครับ พอแจ็คพลิกกลับด้านขึ้นมาอีกรอบนึงเดี๋ยวแจ็คจะเพิ่มชีสลงไปแจ็คใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ ทำกินเองใส่ชีสจุกๆได้เลย อือหือ พอใส่ชีสลงไปแบบนี้เสร็จแล้วยกลงไปเสิร์ฟได้เลยครับเดี๋ยวความร้อนของเขาจะทำให้ชีสเยิ้มต่อนะครับ นี่โอ้โห ทีนี้เรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะครับทำง่ายมากๆแจ็คใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ครับสองช้อนโต๊ะ และซอสพริกอีกสองช้อนโต๊ะครับ ใช้ปริมาณที่เท่ากันนะครับพอใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใช้แค่สองตัวนี้ก็อร่อยแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้ม และน้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ โรยต้นหอมผักชีครับเพิ่มสีสันและกลิ่น อื้อหือ ชีสกำลังละลายเลยครับ นี่ ยืดเยิ้มแบบนี้เลยนะ โอ้โห น่าทานมากๆหืมเป็นไง สูตรชีส ทำทานเองครับชีสเท่าไหร่ก็ได้ หูยืดมากครับ ขออนุญาตนะครับราดแบบนี้เลย นี่ ทานแบบนี้ถึงจะอร่อย โอ้โห ม้วนก่อนครับ มา ไปครับ อื้อหือ อร่อยครับ ชีสเต็มๆนี่ ทานแป้งบ้าง ตัวแป้งครับ อื้อหือชีส สะใจชีสมาก นี่นะครับไป อื้อหือ อร่อยครับอร่อยจริงๆ ไม่ว่าจะนุ่มหรือจะกรอบเนี่ย แป้งหอยทอดหมีคู่ดาวเอาอยู่ นี่นะครับไปอีกคำหนึ่ง อื้อหือ ขอแนะนำเลยครับทางบ้านหาซื้อติดบ้านติดร้านไว้นะครับแป้งหอยทอดหมีคู่ดาวไม่ว่าจะกรอบจะนุ่มอร่อยทุกเมนู สุดยอดวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ